อโยให้สวัสดีคุณผู้ชมเนี่ยทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมเป็นใครผมเชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับผมอยู่กับใน map ที่มีชื่อว่าอะไรวะ Total House Bombover นะครับผมโอเคกว่ากูจะจำได้นะครับผมโอเคนะครับเราจะไปให้ดูภาพประกอบนะครับผมว่าทำไมกูถึงเล่น map นี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งครับ นั่นไงครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะส้นตีนมากเลยครับผมลงคลิปไป2ชั่วโมงนะครับมีคนกดไลค์ถึง 3,000 คนแล้วนะครับ ถือว่ากูต้องมาเล่นใช่ไหมเนี่ยนะครับเรามาหัวร้อนกันต่อเลยดีกว่านะครับผมกับ map ที่ 7 นะครับนี่ครับผมมีเขตป้องกันภัยให้กูอย่างดีโอ้โหมีระเบิดให้กูมากถึงกี่ก้อนนะโอ้โห1เซต1เซตกับอีก16ก้อนนะครับแต่ว่ารู้สึกตรงนี้จะวางระเบิดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ my gosh นะครับผมโอเคเราพยายามที่จะไปหาวางตรงไหนดีครับ เราจะทำการจุดข้างบนนี้แหละครับแล้วทำให้ระเบิดมันสะเทือนลงไปข้างล่างโอ้ my god โอ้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 ไอ้บ้าเอ้ยบัดซบโธ่ เวรกรรมเอามาอีกที <laughs> โล่งกันไปหน่อยหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหระเบิดระเบิดเอ้ย gosh dang it จริงๆระเบิดระเบิดหน่อยอย่างนั้นโอ้โห มึงกระเด็นไกลเกินและไอ้ตรงนี้มันก็ไม่โดนอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นี่เราต้องวางเพิ่ม ต้องวางเพิ่มไหม ไม่ต้องวางเพิ่มเอาตรงนี้วางเพิ่ม ตรงนี้วางเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องวางเพิ่มแล้วอีกด้านหนึ่งเป็นยังไงบ้างไปดูซิ อีกด้านหนึ่งนี่โอ้โหแม่งเหลือเฟือเลยมึง นะครับ เราจุดตรงนี้แหละแล้วมันจะระเบิดขึ้นมาข้างบนแล้วตรงนี้ก็จะระเบิดไงพอระเบิดปุ๊บขาตีนนี่ก็จะระเบิดอีก อ่ะ ลองดูสิลูก ระเบิดดูหน่อย OMG เอ้ยระเบิดอย่างนั้นแหละเอาเฮ้ยชิบหายละอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเยอะเอา What the f บอกว่าบึ้มไงบึ้มอย่างนั้นแหละโอ้โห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 เฮ้ยเหลือเยอะเลยนี่หว่าระเบิดจี้ โอ้ my god โอเคนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะยังไม่หัวร้อนตอนนี้นะครับหัวร้อนตอนนี้ยังถือว่าเร็วเกินไปนะครับผมเรายังเหลืออีกด่านอีกมากมายก่ายกองนะครับ ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย อย่างนั้นแหละอย่างนั้น What the fucking เป็นไปบ่ได้อะ ตรงนี้ดิ นะครับ เอออย่างนั้นแหละระเบิดระเบิดโอ้ my goodness โอเค ลองดูอีกรอบ คราวนี้ผมเปลี่ยนระเบิดจาก ข้างในเอามาไว้ข้างนอกดูนะครับ เผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น XD โอ้ย ไอ้บ้าหรือบล็อกเดียวบัสโซเบย เยี่ยม เยี่ยม โอ้ย โอ้ย กูนั่งเงียบตั้งนานแม่งหัวร้อน นะครับ ผ่านแล้วด่านที่ 7 ไปด่านที่ 8 นี่อะไรครับเนี่ย มันบอกว่าโอ้นี่ช่างเป็นบ้านที่แบบดูเงียบสงบมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีเตียงอะนะ เพราะฉะนั้นมึงจะหลับได้ยังไง เราจะมาสั่งสอนเขาหน่อย โอ้โห มึงบ้าไปแล้วไม่มีเตียงมึงก็ระเบิดบ้านเขา G G W P X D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  วิคันนี้เขาให้ ระเบิดเรามาเยอะนะครับ นั่นน่ะเราจะทำการติดตั้งไว้รอบบ้านนะผม The bomb has been planted นะครับผม โอเค ผมคิดว่าด่านนี้ทางน่าจะง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเขตให้เรานะครับ น่าจะง่ายอยู่มั้งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเขตให้เรานะครับว่าจำกัดไม่ให้วาง TNT ตรงไหนบ้างนะครับ น่าจะโอเคอยู่มั้ง เฮ้ย ไม่ก็ตะกี้ผมนำไปกดอะไรวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้ไม่ท้า ทำการวางไว้ข้างในบ้านนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันชักจะเยอะเกินไปแล้วครับ เราจะต้องใช้ระเบิดให้แบบมีประโยชน์ที่สุดนะครับผม โดยการติดตั้งไว้ตรงแถวนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงไหนแข็งๆนี่กูติดหมดครับผม ตรงซอกนี่นี่ไม่ได้เลยครับ โอเค ชั้นล่างเคลียร์ มันมีกี่ชั้นวันนั้นน่ะ <laughs> มันมีกี่ชั้นวันนั้นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไม่มีเตียงใช่ไหมไม่มีเตียงกูระเบิดให้ด้วยนะครับผม นี่โอ้โห ห้องนอนแต่ไม่มีเตียง เออจริงๆด้วยเว้ย นะครับ ด่านนี้ขอเป็นด่านที่รีแลกซ์สักด่านหนึ่งเถอะจริงๆตะกี้หัวร้อนมากนะครับ ไม่ผ่านสักที กว่าจะผ่านได้นี่น้ำตาแทบเล็ดกดระเบิดกี่ครั้งวะนั่นน่ะ เฮ้ยนั่นไง กูว่าแล้วแม่งมีอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูปีนไม่ได้ โอ้โห มันติดอะไรนะครับ ติดกล่องเปล่าวะ น่าจะติดกล่องนะครับ คุณทุกท่านนะจริงๆแล้วมันต้องขึ้นไปได้ดิครับ มันต้องขึ้นไปได้ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องขึ้นไปได้ดิครับทุกท่าน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะทำการติดไว้ตรงข้างบนเพดานไว้อีกอันหนึ่งนะครับผม ในเมื่อมันขึ้นไปไม่ได้ เราก็จะแม่งติดไว้ตรงแบบบนหลังคาครับผม เอาแบบ extremely เลยนะครับ ตอนนี้ขอติดไว้ตรงรอบบ้านก่อนนะครับ เผื่อว่าตรงรอบบ้านนี้มันแบบทำลายยากมากไงอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค หลังคานี้ผมจะเหลือไว้สัก20 หรือ 30 อันนี่แหละครับ แต่ตอนนี้นี่ระเบิดโดยรอบให้หมดก่อนนะครับผม โอเค เราขึ้นไปข้างบนครับผม ที่เหลือเราไปถล่มหลังคากันเถอะครับ ด่านนี้ทางน่าจะยากอยู่นะครับเนี่ย โอ้ my goodness กูล่วงนะครับ อุ้ยแม่ล่วงโอเค ตรงนี้นี่ระเบิดหลังคาทิ้งเลยครับระเบิดหลังคาทิ้งระเบิดหลังคาทิ้ง ระเบิดหลังคาทิ้งโอเค โอเคโอเคโอเคตรงนี้นี่แบบต้องแบบจัดหนักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันทำลายยาก <laughs> จัดหนักหน่อยโอเคด้านนี้นี่ไม่มีบอมเลยเป็นไปไม่ได้เราต้องใส่เข้าไปให้เยอะที่สุดนะครับผมจังหวะนี้ ไม่ได้เลยโอเคอุดตรงนี้ไปด้วยเฮ้ยมันใส่ยากอะเนี่ยโอเคหมดแล้วมั้ง จะบอกว่าแม่งยังเหลืออีกด้านหนึ่งนั่นไงโอเคอีกด้านนี้ก็หมดแล้ว ลองทดสอบดูนะครับ2แพ็คผมว่าคงทำอะไรได้บ้างเฮ้ยเฮียด้านนี้กูลืมแปะโอ้ชิบเป่งแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าคงมีอะไรดีเกิดขึ้น What the ช่วยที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 โอ้ไม่ โอ้ไม่จริง โอ้ไม่จริงโอ้เดี๋ยวโอ้โหมึงเหลือเยอะเป็นตับเลยไอ้บ้าเอ้ย เด็กโปรดผ่านเถอะโอ้โหกู G G W P X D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  โอ้อย่างนั้นแหละโอ้ ว้าว อ้าว โอ้ในที่สุด แม่ กว่าจะได้แม่งเอ้ยนะครับ มันบอกว่าเนี่ยโอ้บ้านสไตล์ modern แต่ว่ามันเปิดประตูไม่ได้นะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่วะมันไม่สามารถเปิดตู้เย็นได้เพราะฉะนั้นกูจะแดกอะไรนะครับ เปิดตู้เย็นไม่ได้แล้วกูจะแดกอะไรต้องทำลายหน่อยแล้ว มึงนี่โรคจิตเนี่ย แค่เปิดตู้เย็นไม่ได้นี่มึงก็แบบว่า จะทำลายบ้านเขาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยข้ออ้างนี่แบบไม่ต้องมีเลยนะครับเนี่ยแค่เปิดตู้เย็นไม่ได้นี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับคือไอ้ map ตะกี้นี่ผมยังไม่ได้อ่านข้อความเลยครับไอ้ map ด่านที่6นะครับ เพราะว่าเรายัด TNT ไว้ในบ้านด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะรอดอยู่มั้งเอออย่างนั้นแหละเออลองไหนๆระเบิด ไหนๆก็ มันเหลืออยู่โอ้ยกูเก็บแบบกระปิดกระปอย บึ้มเออ อย่างนั้นแหละระเบิดเอออย่างนั้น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 แล้วมันเหลืออย่างนั้นเนี่ย คิดไว้แล้วผมว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะฮะมันคงไม่ผ่านให้กูง่ายๆสักแบบทีสองทีก็ผ่านนะครับมันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ นี่ตรงนี้ตรงนี้เออวางไว้ตรงกลางอีกวางไว้ตรงแผ่นโซลาร์เซลล์ไม่ได้ อันไหนที่มันแบบ ดูติดขัดผมจะตบทิ้งให้หมดนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออ มึงต้องหมดนะเว้ย ไม่หมดนี่ กรีด โอเค วางไว้ล้อมรอบโซลาร์เซลล์ นะ ทำการระเบิดตั้งแต่ข้างในบ้าน นี่ รับรอง ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว กูติดบนหลังคาแบบพิเศษเลย เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้กูลืมแปะ ไม่เป็นไร ในบ้านเรายังมี explosion effect อยู่ คิดว่าน่าจะผ่าน โอ้ รอดูผลอย่างเดียวแล้วนะครับ โอ้โอ้ นั่นไงมันเหลือมแล้ววะ โอ้โห มันยังเหลืออีก 3-4 บล็อก ตายห่าแล้ว โอ้ ลองปรับเปลี่ยนแผนการใหม่ดูนะครับ จังหวะนี้ มาลองดูกันนะครับผม เน้นหนักๆที่ข้างในบ้านนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห กูยังเหลือข้างบนอีก เยี่ยม เอา หายหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย มันหายหมดแล้วนะครับ เฮ้ย มันหายหมดแล้วครับผม เกิดบักนะครับ ตูเธอะ โอ้โห กำเกิดบักนะครับผม ไม่เอานะ ผมจะกลับไปเล่นใหม่นี่ผมไม่เอาแล้วนะครับ ผมไม่เอาแล้วครับ นบนะครับผมนบ anymore นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดูคอมเมนต์นะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคนะครับผม ลองไปอ่านดูแล้วนะครับ ปรากฏว่า map ที่ผมไปโหลดนะครับ รู้สึกน่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผม น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ แล้วก็ลองไปอ่านดูนะครับ มันบอกว่าเวอร์ชันนี้นะครับยังไม่ได้ fix ครับผม map นะครับผมที่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับ ทำให้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะตูดมากเลยทีเดียวครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเล่นถึงด่าน 9 ก็พอใจแล้วนะครับผมก็ใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะครับ สามารถหาโหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเล่นแล้วหัวร้อนสุดๆไปเลยนะครับอุ้ยโอเคนะครับผมก็ตะกี้ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะผมหัวร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวขืนพูดไปนี่คำหยาบเต็มครับผมอย่าเลยนะครับผมไปแล้วนะครับผม